ผมคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นครับ แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ปัญหาคนว่างงานเยอะ ก่อให้เกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นได้ง่าย และประกอบกับสภาพพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นพื้นที่ระโหฐาน ไม่มีการคัดกรองบุคคลเข้าในพื้นที่ ก่อให้เกิดความหลากหลายของลูกค้าเข้ามาในพื้นที่ สามารถเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นได้ง่ายครับ การรักษาความปลอดภัยในห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะเป็นการรักษาความปลอดภัยที่จะต้องไม่ละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของลูกค้า ดังนั้นครับเราก็ใช้หลักในการสังเกตครับ สังเกตพฤติกรรมที่อาจจะก่อให้เกิดเหตุอาชญากรรม และแนวทางต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของการวางแผนเผชิญเหตุ วางแผนในการควบคุมสถานการณ์ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นบานปลายไปกระทบต่อลูกค้ารายอื่นๆ ด้วยการฝึกอบรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Silvguard เนี่ยครับ เราเน้นให้พนักงานของเราเนี่ยมี service mind มีการบริการด้วยหัวใจ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย และมีการบริการที่ประทับใจครับ เราต้องการให้บริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าครับ เราใส่ใจในการดูแลรักษาความปลอดภัย เรามีการเก็บข้อมูลนำมากำหนดมาตรฐานในการปฏิบัติงานเพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าทุกคนครับ คุณจะสัมผัสได้นะครับถึงการให้บริการที่เหนือความคาดหมาย และแน่นอนว่าคุณจะมีความสุขในการเลือกซื้อสินค้าภายในห้างสรรพสินค้าได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขครับ ก็ติดต่อได้ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับ Silvguard เรามีการให้บริการทั่วประเทศเลยครับ ที่ไหนมีเราที่นั่นปลอดภัยครับ